สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแจ้งข่าวเรื่องสลามสูตรนี้นะคะ สูตรที่เราคิดเอง เราก็ได้ชื่อมาแล้วนะคะ แล้วก็จะมารีวิวสูตรที่เราทำวันนี้นะคะ เราก็ได้ชื่อเป็น ชื่อสูตรสลามก็คือ สูตร คาราเมลนั่นเองนะคะ ก็เผื่อมีใครอยากให้สอนทำเนาะเราก็ว่าจะมาสอนทำนะคะ ก็อยากจะบอกกับคนที่ติดตามเราอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ ช่วยหาคนมาติดตามเราหน่อยนะคะ แบบคนรู้จักอะค่ะ ก็ให้ครบ 30 คนนะคะ ถ้าครบ 30 คนนะคะ เราก็จะมาสอนทำสลามสูตรคาราเมลนะคะ วิธีทำก็อุปกรณ์หาง่ายนะคะ สูตรนี้นะ ถ้าใครอยากรู้ว่าวิธีทำเป็นยังไง ก็เชิญชวนเพื่อนๆ คนที่แบบ ดู YouTube แบบยังไงอะโอเคนะ ก็เชิญชวนให้มาติดตามเราได้นะคะ ถ้าครบ 30 คนนะคะ ก็จะมาสอนทำสลามสูตรนี้นะคะ สูตรคาราเมลก็จบไปแล้วนะคะ เราก็จะมาพูดคุยเรื่องสลามสูตรคาราเมลเพียงเท่านี้นะคะ มาดูสลามสูตรที่เราทำ ในวันนี้กันเลยค่ะ
ทำไมพ่อแม่บอกให้ปิด
นี่นะคะก็เป็นสีแดงสดนะคะลืมอีกแล้ว ขออภัยด้วยนะคะ จริงๆเราต้องเล่นสีนี้ก่อนนะ มันจะได้ไม่เลอะมือนะคะ ที่เราต้องการเล่นสีนี้ก่อน เพราะว่ามันจะได้ไม่เลอะมือ เพราะว่าสีแดงนี้มันจะออก สีมันจะติดมือนะคะ อันนี้มันก็เป็นจริงๆมันเป็นสีฟ้านะคะ แต่ไม่รู้ในกล้องจะเห็นเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มือเราเลอะไงคะ พอมาจับเนี่ยมันก็จะออกเริ่มแดงๆนะคะ ออกแดงหน่อยนึงนะคะเวลาแผ่นะคะ เวลาแผ่ก็จะใส่กิ้งนะคะ เดี๋ยวแผ่ให้ดูนะคะแป๊บนึง นี่นะคะ เวลาแผ่ก็จะใส่กิ้งเลยนะคะ ไม่กิ้งเท่าไหร่หรอกมันมีฟองนะคะ ฟองอากาศนะ แล้วก็ถ้าได้ยินอะไรไม่ชัด ไม่เข้าใจตรงไหนก็เม้นถามใต้คลิปนะคะ โอเคนะคะ ถ้าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็เม้นถามใต้คลิปได้นะคะ ถ้าไม่ได้ยินอะไรตรงไหนอยากให้เราไอ้นั่นก็ บอกใต้คลิปนะคะ เราจะได้ย้ำอีกทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีแดงสดนะคะ มันจะ เข้มนิดนึงนะคะ เข้ม มันจะออกเข้มๆนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะเราทำเป็นสีนี้ก่อนนะ แล้วก็กลัว ไม่บอกเลยว่ะ เพราะว่ามันยังไม่ครบ 30 คนติดตาม แต่เวลายืดเวลาแผ่อะไรพวกนี้นะคะ มันก็จะสีสวย สวยงามนะคะ สีสวยดีนะ นี่นะคะ สวยนะคะ แบบนอกกล้องนะ สวยนะ เวลายืดเวลาแผ่อะไรพวกนี้นะคะ สีน่ากลัวอยู่นะ คือเราจะเป็นสีเข้มไปหน่อยนึงเนาะ นี่นะคะ เวลายืดเวลาแผ่อะไรอย่างนี้นะ สวยมากนะคะ สวยจริงๆนะคะ ในสายตาของเรานะคะ ถ้าได้ยินไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า เสียงเราออกจะแหบๆแล้วอะนะคะ สีแดงสดก็จบไปแล้วนะคะ ไม่รู้ในกล่องจะมองเป็นสีดำหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราถ่ายเองทำอะไรเองนะคะ เราก็วางไว้บนผ้าห่มนะคะ เราใช้กล้องหลังถ่ายนะ แล้วก็นี่ก็เป็นสูตรนะ อะไรสูตร ปลาใสนะคะ จะเห็นเป็นฟองอากาศนะคะ นะคะ จริงๆอ่ะเพื่อนมันสั่งสลามเรานะ แต่ก็ขอมันเล่นแล้วมันก็ให้เล่นอยู่นะ มันก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะมันไม่ได้เสียหายอะไร เดี๋ยวมันก็ใส่กิ้งอีกเหมือนเดิมได้นะคะ โอ้ นะ โอเคนะคะ นี่ก็เราขายแค่ที่โรงเรียนเท่านั้นนะคะ ก็ ถ้าเต็มกระปุกนี้นะคะ 20 บาทนะคะ เพราะว่า 2 ออนนะ แล้วก็เท่านี้นะคะ เราก็จะขายเป็นแค่ 10 บาทเท่านั้นนะคะ เรา ขายราคาทั้งหมด 10 บาทกับ 20 นะคะ ถ้าเป็นเพิ่มกากเพชรเราก็เพิ่มอีก 5 บาทนะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ